สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำในการ Export หรือ Save ไฟล์งานนะครับเพื่อนำไปใช้นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ มารับชมได้เลยครับ วิธีการแรกนะครับคือการ Export ไฟล์งานในหน้า Editor นะครับ ตรงนี้นะครับคือ Editor นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดอย่างนี้นะครับ เป็นไฟล์เดี่ยวๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือมา Master ในหน้านี้นะครับ เวลา Export ไฟล์งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Export นะครับ เลือกที่ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นหน้าต่าง Export ไฟล์ขึ้นมานะครับ ใส่ชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ แล้วก็กด Browse นะครับ เพื่อที่เราจะเซฟตำแหน่งไฟล์งานไว้ที่ไหนบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Format นะครับ มาดูตรง Format ก็คือมีให้เลือกนะครับว่าอยากจะบันทึกงานเป็นไฟล์นามสกุลอะไรนะครับ MP3 หรือว่า Wave ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Sample Type นะครับ ก็คือค่าความละเอียดนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มาที่ Change ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เราเลือก Same as Source นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะบันทึกงานนะครับ เป็นเหมือนอย่างที่เราทำนะครับ หรือว่าเราจะกำหนดทีหลังก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะมีค่าความถี่นะครับ มาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Channel นะครับ ก็คือกำหนดให้เป็น Mono Stereo หรือว่าเป็น Surround นะครับ แต่ก็มากดเลือก Same as Source ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นเหมือนตามที่เราทำมานะครับ Bit Depth นะครับ ก็คือค่าความละเอียดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 8 บิตนะครับ จนถึง 32 บิตนะครับ ก็ให้เราเลือกทีหลังได้นะครับ มากำหนดทีหลังเองได้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็จะเป็น format setting นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยกดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคบันทึกได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการ Export งานนะครับ ก็คือ Export งานในหน้าของ Multitrack Session นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆจบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้า Multitrack นะครับ สมมติงานของเพื่อนๆนะครับ มีหลายๆชิ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ Export เฉพาะส่วนตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็คือการลาก selection นะครับ บริเวณที่เราต้องการที่จะ Export ออกมานะครับ หลังจากที่ลากครอบคลุมเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับ บนคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Export Mix Down นะครับ เลือกมาที่ Select Clips นะครับ มันก็จะ Export มาให้นะครับ เฉพาะส่วนที่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะบันทึกงานทั้งหมด Session เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกขวานะครับ แล้วก็กดมาที่ Export Mix Down เลือกที่ Entire Session ได้เลยนะครับ มันก็จะบันทึกทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของคลิปเลยนะครับ ที่มีอยู่นะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Export ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดท่อนจบของเพื่อนนะครับ มี reverb ยาวนิดนึงนะครับ เสียงก้องตรงนั้นมันก็จะยืดออกไปนะครับ ถ้าเกิดการที่เรา Export ออกไปเลยนะเราก็จะไม่รู้ว่าช่องว่างระหว่างข้างหลังเนี่ยมันปล่อยยาวไปเท่าไหร่นะครับ ก็วิธีที่แนะนำนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทำการ mix down ออกมาก่อนนะครับ ก็คือเราทำการกด Ctrl A ก่อนนะครับ แล้วก็ คลิกขวาตรงคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Mix Down Session to New File นะครับ เลือกมาที่ Select Clip นะครับ หรือว่า Entire Session ก็ได้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะ mix down ไฟล์มาให้นะครับ แล้วก็จะมาเปิดในหน้า Editor ให้เราเลยนะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับเป็น reverb นะครับ มันก็จะสร้างหาง reverb ออกไปให้เราอีกนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตัดออกตรงไหนนะครับ ก็สามารถตัดออกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ export นะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือก export ที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็อย่าลืมเซฟไฟล์งานที่เราทำนะครับ วิธีการเซฟ Multitrack นะครับที่เราทำนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ Multitrack ก่อนนะครับ แล้วก็มากดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Save As ก็ได้นะครับ Save As เราก็จะมาตรง Format นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น Audition Session นะครับ หรือดูที่นามสกุลไฟล์ก็ได้นะครับ เป็น .sesx นะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ browse ไปที่ตำแหน่งที่คุณต้องการบันทึกนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค โอเค แค่นี้เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่เราจะ Export ไฟล์งานออกไปใช้นะครับ หรือว่าจะบันทึกงานที่เราทำทั้งหมดนะครับ ใน Adobe Audition นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องนี้นะครับผมคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมอธิบายแนะนำเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูจบแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณดูได้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขกับการผลิตงานนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ